สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาทำแพทเทิร์นกางเกงทรงขากระบอกเล็กนะครับ ตัวนี้เอว31นะครับสำหรับมือใหม่ นะครับ ขั้นตอนแรกเราตีเส้นข้างบนนี้ครับตรงๆไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็วัดเป้าเท่าไหร่เราก็วัดลงมาจะได้เส้นเป้านะครับ แล้วเราก็ตีเส้นเป้าตรงไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาวางตำแหน่งซิปเนี่ย ตัวนี้จะมีจีบหนึ่งจีบนะครับ วางตำแหน่งซิปเนี่ยเราให้เอียง องศาเอียงเนี่ย ข้างล่างกับข้างบนเนี่ยครับ ให้เอียงห่างกันไปแค่ครึ่งนิ้วพอนะครับเนี่ยประมาณครึ่งนิ้ว นะครับ ถ้าสองจีบก็จะตรงๆแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้มีจีบเดียวเอียงนิดหน่อยนะครับ เอียงประมาณครึ่งนิ้วพอนะครับผม เสร็จแล้วเราก็วัดเอวตัวนี้เอว31เราก็หารครึ่งนะครับ สะโพก38เราก็ตัดแผ่นหน้าใน9นิ้วนะครับสะโพก38ต้นขาตัวนี้24นะครับ ต้นขานี่เราหัก4นิ้วนะครับ เราตัดชิ้นหน้า10นิ้วนะครับต้นขาจะอยู่ช่วงนี้ประมาณนี้ ต่ำจากเส้นโค้งเป้าลงมาในประมาณสัก2นิ้วนะครับนี่คือเส้นในต้นขานะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ขีดนะครับเนี่ยประมาณนี้ คือเส้นต้นขานะครับผม ต้นขา24เราหักแค่4นิ้วนะครับ เข่า16นิ้วนะครับตัวนี้เป็นทรงกระบอกเล็ก เราหัก2นิ้วนะครับ หักไปเลย2นิ้วนะครับปลายขา14นะครับเราตัด13เราหัก1นิ้วนะครับผม อันนี้คือชิ้นหน้านะครับ เสร็จแล้ววิธีหาจุดกึ่งกลาง วิธีหาจุดกึ่งกลางสำหรับมือใหม่นะครับ เราวัดสะโพกเนี่ยเราวัดสะโพกเราก็ ให้แบ่งครึ่งระหว่างเส้นสะโพกตรงเนี้ย กับตรงแหลมๆเนี่ยนะครับเนี่ยตรงแหลมๆเนี่ย ให้เราแบ่งครึ่งเนี่ยตรงเนี้ย ระหว่างเส้นสะโพกมาหาเส้นเป้ายื่นเนี่ยครับเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ได้เท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งนะครับ ตัวนี้มันได้11ได้11นิ้วครึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งก็จะได้5นิ้ว3 4นะครับเนี่ยได้5นิ้ว3 4แล้วเราก็วัดจากริมผ้าเนี่ยเข้ามา นี่คือเส้นที่แบ่งครึ่งนะครับเนี่ยจากเส้นสะโพก นี่คือวิธีหาเส้นจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ แบ่งครึ่งระหว่างเส้นสะโพก แล้วก็ไอ้ตรงแหลมๆเนี่ยครับตรงโค้งเป้าหน้าเนี่ยครับมันจะอยู่ประมาณนี้ ได้เท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งตัวนี้มันได้11นิ้วนะครับเราก็แบ่งครึ่ง5นิ้ว3 4แล้วเราก็วัดลงมาเท่ากัน จากแบ่งครึ่งมาหาริมผ้าเนี่ยครับ5นิ้ว3 4เราก็วัดลงมาเท่ากันนะครับจนถึงปลายขา เราก็จะได้เส้นจุดกึ่งกลางนะครับของแผ่นหน้านะครับผมเสร็จแล้ว เราก็มาตัดปลายขา13 เอ้ย14เราหักนิ้วนึงก็จะได้13นะครับเนี่ย เข่า16เราหัก2นิ้วก็จะได้14นะครับเนี่ย แล้วก็แบ่งครึ่งเลยเสร็จแล้ว เราก็ตีเส้นระหว่างปลายขา ขึ้นไปหาเข่านะครับ แล้วก็จากเข่าขึ้นไปหาต้นขาอย่างนี้เลยนะครับตามขึ้นไปตามสะโพกนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตีเส้นจากปลายขาขึ้นมาหาเข่านะครับ จากเข่า ก็จะโค้งขึ้นมาหาต้นขานะครับ แล้วก็มาหาเป้าตรงนี้นะครับผม อันนี้คือชิ้นหน้าครับผม เดี๋ยวไปดูชิ้นหลังต่อนะครับ มาแล้วครับชิ้นหลัง เรามาเริ่มจากปลายขาก่อนนะครับ ปลายขาเราหักไว้1นิ้วนะครับปลายขาเราก็ส่งมา1นิ้วนะครับ จากที่เราหักไว้1นิ้ว เราหักไว้2นิ้วเราก็ส่งมาจากเส้นที่เรา แผ่นหน้าเนี่ยครับ ส่งมาชิ้นหลังนี่2นิ้วนะครับ แล้วก็ต้นขาเราหักไว้4นิ้วนะครับ เราก็ส่งมานะครับผมแล้วทีนี้ เส้นเป้าหลังเนี่ยเราก็ช้อนจากตรงนี้นะครับ นี่ ช้อนจากตรงนี้ให้มันอยู่ใต้มุมตรงนี้นะครับ เส้นชิ้นหลัง มันจะอยู่ใต้นะครับเนี่ย อยู่ใต้มุมนี้นะครับ แล้วก็ ขยับเข้ามาข้างในครึ่งนิ้วนะครับเนี่ยก็จะอยู่ลักษณะนี้ นี่อยู่ลักษณะนี้นะครับ เป็นชิ้นหลังนี่ เป็นเส้นหลังตรงนี้นะครับ ขยับเข้ามาจากตรงนี้เนี่ยประมาณเนี้ย นิ้วครึ่งนะครับเนี่ย จากเส้นเป้าหน้านะครับ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ทีนี้ ไอ้เส้นข้างบนที่เราขีดไว้ตั้งแต่ตอนแรกคือเส้นนี้นะครับนี่แต่ว่าเส้นที่เราจะเอาจริงๆเนี่ยคือเส้นด้านล่างนะครับ ที่เราจะเย็บขอบก็คือเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะด้านหน้าก็จะต่ำกว่าด้านข้างนะครับ เนี่ย พอถ้าเราให้มันเสมอกันไอ้ตรงซิปตรงนี้มันจะเหลือนะครับ ผ้าจะเหลือเวลาเราใส่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราหักเป้า เราก็ให้มันต่ำลงมาประมาณนิ้ว 1 4ถึงนิ้วครึ่งนะครับเนี่ย จากเส้นที่เราขีดไว้ตอนแรก และคือนี่คือเส้นที่เราจะเข้าขอบนะครับ ก็คือเส้นนี้ให้เราหักลงมา ตัวนี้ผมหักนิ้ว 1 4นะครับ แต่ถ้าตัวไหน ไอ้ไซส์ใหญ่กว่านี้ ตัวนี้มันไซส์เล็ก ตัวนี้มันเอว31นะครับ ผมจะหักแค่นิ้ว 1 4ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ผมก็จะหักนิ้วครึ่งไปเรื่อยๆนะครับหักนิ้วครึ่งหักนิ้ว3หัก2นิ้วอะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่ หุ่นของลูกค้าแต่ละตัวแต่ละคนนะครับ เพราะหลีกเลี่ยงให้ผ้าเหลือ เวลาลูกค้าใส่ ไอ้ส่วนมากผ้ามันจะมาเหลือตรงปลายซิปตรงนี้ครับ นะครับ ถ้าเราหักตรงนี้ไม่พอผ้าก็จะเหลือข้างล่างนะครับ ทีนี้พอเราได้เส้นนี้แล้วนะครับ เราก็วัดชิ้นหน้าไอ้ชิ้นหลัง เนี่ยเท่าไหร่เราก็เผื่อจีบ เราเผื่อจีบตรงนี้1นิ้วนะครับเนี่ยจีบหลังเราเผื่อ1นิ้ว สมมติว่า ตัวนี้เอว31แผ่นหลัง7นิ้ว34เราก็เผื่อมา1นิ้วนะครับ สะโพก38ชิ้นหน้าผมตัด ไอ้9นิ้วนะครับ ชิ้นหลัง ก็จะเป็น10นิ้วนะครับเนี่ย สะโพกชิ้นหลังก็จะเป็น10นิ้วนะครับ มันก็จะได้เส้นสะโพกกับเส้นเอวนะครับ มันก็จะโค้งรับกันนะครับเนี่ยเส้นสะโพกมันจะไม่ป่องนะครับมันจะไม่ป่องแล้วทีนี้เส้นต้นขา ที่เราหักไว้4 นิ้วครับมันก็จะมาลงตัวพอดีนะครับมันก็จะโค้งรับกันตรงนี้นะครับจากเส้นต้นขา เนี่ยโค้งขึ้นมานะครับนี่มันจะไม่หนีจากกันระหว่างเส้นต้นขาเส้นสะโพกนะครับมันจะรับกันไปตามไม้บรรทัดเนี่ยไม้บรรทัดโค้งที่เขาทำมามาตรฐานแล้วนะครับเนี่ย สะโพกและต้นขามันก็จะรับกันอย่างนี้นะครับมันจะไม่ถ้ามันหนีจากไม้โค้งอ่ะนั่นคือ ไม่สวยนะครับผ้าสะโพกจะเหลือนะครับเวลาตัด เนี่ยครับวิธีหักเป้า เวลาเราวัดเป้าเราก็ให้มันต่ำลงมานิ้ว 1 4นะครับตอนนี้ผมหักนิ้ว 1 4เวลาเราส่งขึ้นหลังขึ้นมาเนี่ยเราก็ส่งแค่1 นิ้วนะครับเนี่ย นี่คือหลักการวิธีตัดกางเกงง่ายๆครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ